อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาภาโสภาสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ อวิชชายตเววนาเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาภัสสะนิโรโทภัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรชันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโทโหติ